สวัสดีครับผม สวัสดียามเที่ยงๆ อีกเช่นเคย ไม่ใช่เช่นเคยละ ยามเที่ยงๆ ครับ วันนี้ก็จะมาดูสวนพุทราอีกที่หนึ่งหน่อยครับผม แต่เบื้องต้น ดูวัวก่อนครับ นี่ฮะ งัวพันธุ์ไทยหรือเปล่า พันธุ์บราห์มันแดง โอเคครับผม นี่งัวสี่ตัวที่เลี้ยงนะครับผม น้าเขาเลี้ยงไว้ฮะ ตัวผู้ตัวนี้นะครับ จำหน่ายเรียบร้อยนะฮะ แสง ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ฮะ ตัวนี้จำหน่ายไปราคา 20,000 บาทครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นตัวเมียทั้งสามตัวนะครับผม ตัวเล็กก็ตัวเมียนะครับ ตัวเมียหมดเลย ตัวผู้หนึ่งตัวจำหน่ายออกครับ ตัวนี้ ราคา 20,000 บาท มีคนซื้อไปแล้วครับผม ปีใหม่มารับไปนะครับผม สวัสดียามเที่ยงๆ ครับผม วันนี้มาสวนพุทรานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนพุทรา ตรงนี้เอาไว้เลี้ยงวัวครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีผู้ติดตามนะครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ บรรยากาศยามเที่ยงก็อากาศไม่ได้ร้อนมากครับ อากาศลมโชยลมเย็นครับ ถ้าอยู่ในร่ม แต่ถ้าออกแดดก็จะร้อนนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสวนพุทราดีกว่าครับว่าจะทำอะไรกันดีวันนี้ โอเค ไปกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้ก็เที่ยงครับ นี่แดดจ้าๆ เลย ทำงานกลางแดดครับวันนี้ มาพรวนดินนะครับผม พรวนดินให้ต้นพุทรา แล้วก็ดูต้นพุทรานะครับ นี่ พุทราเจอกินเยอะแล้วครับ นี่ฮะ
หนอน
ใบสร้อยเลยครับ พุทรา ยิ่งต้นนี้ยิ่งเยอะ ยิ่งโดนสร้อยฮะ ยิ่งโดนกัด นี่ วันนี้มาพรวนดินต้นพุทรานะครับ ต้นพุทราในสวน ดูต้นนี้สิ นี่ไง เจอแล้ว หนอน
ตายด้วย เอาไว้นะ
โอ้ วิ่งเลย แมลงมุม แมลงมุมครับ เมื่อกี้ เจอไหม นี่ก็เด็ดทิ้งนะครับผม พุทราว่ามีหนอนมากิน หนอนมาเกาะหรือเปล่า แต่หนอนน่ากินแน่ครับ หนอนหรือแมลงเต่าทอง ตัวนี้ก็ไก่ซะครับ ไก่จัดการซะแล้วนะครับ วันนี้มาพรวนดิน ไม่น่ามีนะครับ มีแต่โดนแทะไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืน รอรถขนดินมาก็ยังไม่มาสักทีครับ รอรถขนดินที่จะมาถมไว้เนี่ยฮะ ถมที่ซะหน่อย ไม่มาสักที รอต่อไปนะครับ ดูพุทรา อันนี้ก็ถุงปุ๋ยขี้วัวนะครับ มาเรียงไว้นะครับ มาเรียงไว้นะครับ ตัวที่ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะได้ใส่ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็ต้นพุทรา นี่ลูกพุทราครับออกแล้วเราก็เด็ดทิ้งเยอะเลยฮะ นี่ตามต้นนี่สองสามลูก มีเกือบทุกต้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอพรวนดินก่อนครับผม เก็บจัดการแมลงที่มากัดกินใบพุทราของเราครับผม โอเคครับ โอเคครับ สุดท้ายรอมา มาแล้วครับ รถขนดิน โอ้ย ใส่ไฟ มาแล้วหนึ่งคันครับ เดี๋ยวรอไปอีกเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ว่าจะขุดพุทรานะครับผม พุทราต้นนี้นะฮะ เอาออกสักหน่อย เนื่องจากว่าจะเอาดินมาถมอีกครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ขุดไปแล้ว นู่น วางไว้นู่น พุทราหนึ่งต้น เอาให้น้าให้อาครับ ขุดไปแล้ว แป๊บเดียวก็เหี่ยว รอรถตัก รถขนดินต่อครับ โอเค โอเคครับผม รถดินก็มาแล้วครับ วันนี้นะครับ รอมา 2 วันนะครับผม ใส่นี่ ใส่ไฟเหรอ จะเทดินบริเวณนี้นะครับผม รอมา 2 วันเต็มๆ นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็รอรถดำมา ตรงนี้ก็พุทราเก่าครับ หลุมพุทรา เดี๋ยวรอตั้งลำก่อน ดินนี่ก็รถคันละ 300 บาทครับ คิวละ 300 เอา 20 คันวันนี้ ลองดูซิว่าจะพอไหมครับผม สามล้อ โอเคครับผม เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆ ครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้ได้แค่สามรถนะครับผม พรุ่งนี้ต่ออีกครับผม วันนี้กิจกรรม ได้ดินมาถมที่นี่สามรถนะครับผม พรุ่งนี้จะถมที่ 20 รถละ 300 ครับผม
งานบ่ให้แล้ว งาน
10 รถแถมหนึ่งรถนะครับผม
แล้วงาน
แล้วก็ถมตรงนี้ด้วย โอเคครับผม วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่าครับผม
แน่ๆ แต่นี่ 20 อะไรนี่
คนแก่เถียงกันครับ โอเคครับผม ผมก็รดน้ำต้นพุทราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ครับ เดินชม ขณะนี้ก็เวลา 6 โมง เอ้ย ตอนนี้ 7 โมงนะครับผม 5 โมง 5 โมงเย็นนะฮะ 5 โมง 43 นาที ขณะนี้ก็เดินชมบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยครับผม มีเสียงเปิดเพลงฟังด้วยนะครับ นะฮะ น้าก็จะไล่วัวเข้าคอกแล้วครับ ตอนนี้อากาศเย็นแล้ว เริ่มครึ้มแล้วครับผม อากาศไม่หนาวมากนะครับผม วันนี้รดน้ำพุทรา พรวนดินต้นพุทรานะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมากิจกรรมอีกครับผม มาดูรถขนดิน เอาดินมาถมที่นะครับผม วันนี้ก็ได้แค่สามรถนะครับ ได้แค่สามรถเองวันนี้นะครับ ที่ตรงนี้ก็ โอ้ ตอนนี้ก็เลี้ยงไล่วัวฮะ วัวกำลังดีดเลย วัวตัวเล็ก ไล่วัวเข้าคอกแล้วครับ สี่ตัวนะครับผม พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะถมดินนะครับผม ก็ขุดต้นพุทราออกห้าต้นครับผม ขุดออกไปห้าต้นนะครับ ก็จะถมถึงเนี่ยฮะ ตรงหลักเนี่ยครับ หลักไม้ไผ่ ต้นไม้ไผ่เนี่ยฮะ พรุ่งนี้ก็ วันนี้ได้สาม พรุ่งนี้ก็จะเหลือแค่ 17 นะครับผม 17 ถุง เอ้ย 17 รถนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำบ้านครับในอนาคตนะครับ พื้นที่ตรงนี้ติดถนนด้วย ที่ตรงนี้ก็จะทำร้านค้านะครับ ส่วนผมก็จะทำร้านค้าเหมือนกันนะครับผมในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้คือณปัจจุบันนะครับ นี่ฮะพื้นที่ติดถนนเลยนะครับผม ทางขึ้นทางลง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ โอเคครับผม นี่ครับพื้นที่ที่เราจะถมดิน สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นแล้วครับ ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม โอเคครับ โอเคครับ เมนูของเราวันนี้นะครับ แกงหมู ใส่มะละกอนะครับ นี่คือเส้นมะละกอกับผักนะครับผมวันนี้แกงหมู ใส่เส้นมะละกอยามเย็นนะครับผม หลังจากเราไปรดน้ำผักพรวนรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็พรวนดิน แล้วก็ไปดูดินที่จะเอามาถมที่ครับผม โอเคครับ โอเคครับ เราจะใส่ผักครับผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่เส้นมะละกอไปด้วย แกงหมูใส่เส้นมะละกอครับวันนี้มะละกอสับ เครื่องปรุงก็ปรุงไปแล้วครับรสดีนะครับน้ำปลาชูรสนะครับผมน้ำปลาร้านะครับ โอเคครับรอให้เดือดครับผมรอให้สุกโอเคครับ ใส่ผักไปแล้วครับทีนี้น้ำแห้งนะครับคลุกคลิกสักหน่อยนะครับวันนี้แกงหมูนะครับ ใส่เส้นมะละกอสับรสชาติกลมกล่อมนะชิมดิยายแอม
ชิมเลย
ชิมดิลองชิมดิ
ชิมแล้วอร่อยมาก
ชิมหน่อย มาขอชิมหน่อยสิ
ฉัน ปวดขาอยู่ได้ โน้เล็กไปกองไว้เนี่ยน่ะเดี๋ยว
ขอชิมนะครับ
อื่นเช้าวะ
เป่ากันเป่ากันรสชาติกลมกล่อมโอเคครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีกันยามเย็นนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ทำภารกิจยามบ่ายๆนะครับผม ไปดูสวนนะครับผมดูสวน แล้วก็ดูดินด้วยครับเอามาถมที่นะครับผมกินข้าวครับผม วันนี้ก็จะมีนี่ฮะแกงซี่โครงหมูครับผมแกงซี่โครงหมูใส่มะละกอสับนะครับ หรือเส้นมะละกอ นี่ฮะเส้นมะละกอน้ำพริกด้วยฮะจิ้ม ถั่วให้ มันยังใหญ่ ฝักยังใหญ่ สดน้ำซะหน่อย กลมกล่อม กระดูกอ่อนฮะ ยังกลืนอยู่ เคี้ยวฮะ ส้มวัว หนึ่งห่อวันนี้ เก็บพริกด้วย พริกข้างบ้านฮะ เม็ดเล็กๆ จี๊ดจ๊าด ส้มเป็นหรือยังเนี่ย ส้มวัวครับ โอ้ นี่ฮะ วัวส้ม ส้มวัว หยิบกินดีกว่า โอเค ได้ที่ฮะ ใบตองไว้ก่อน พริก จิ้มซะหน่อย ดูหมู เมนูยามเย็นครับ ส้มวัว พริก ไม่เผ็ดเลย นี่ ไปที่เผ็ด อากาศดีครับวันนี้ ไม่หนาวมากวันนี้ อากาศเย็นๆ เย็นสบายครับ ลมก็ไม่ค่อยมีด้วย มาครับทุกคน กินข้าวด้วยกันครับ เมนูง่ายๆ ฮะ ชุ่มคอ พริก เผ็ดได้ใจ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ